จากที่มีสำนักพิมพ์ แห่งหนึ่งนะคะทำหน้าที่เป็น recruiter สาวกให้พระเจ้าของอิสลาม เพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์เลยนำ ข้อมูล ขั้นตอนการหลอกลวงให้ ชาวไทยพุทธหรือต่างศาสนาเข้ารับอิสลาม ก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นที่ 1 ขั้นตอนการพิสูจน์พระเจ้า อ้างถึง Intelligent Design สำนักซากปฏิกูลก็จะพูดวนๆอยู่แค่เรื่องการเชื่อว่าไม่มีผู้สร้าง เป็นสิ่งงมงาย คนที่ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ว่าไม่มีบ้าน และสิ่งก่อสร้างต่างๆเกิดขึ้นเองไม่ได้ต้องมีผู้สร้าง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับร่างกายมนุษย์ว่าก็ต้องมีผู้สร้างเช่นกัน แต่ถ้าวิเคราะห์แบบคนมีสติปัญญา การพิสูจน์ว่าเป็นจริงภาระการพิสูจน์ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ที่เสนอ ถ้าเสนอมาแล้วหลักฐานไม่เพียงพอแสดงว่าข้อเสนอไม่เป็นความจริง บ้านและสิ่งก่อสร้างต่างๆไม่เหมือนกับร่างกายมนุษย์ การเปรียบเทียบว่าบ้านมีคนสร้าง มนุษย์ก็ต้องมีคนสร้าง เป็นเรื่องที่แสดงถึงความโง่ของผู้พูด เพราะมันคนละสิ่งกัน การเปรียบเทียบที่ถูกควรจะเป็นแบบ Apple to Apple คือเอาสิ่งของประเภทเดียวกัน เทียบกับสิ่งของประเภทเดียวกัน ขั้นที่ 2 ล่อลวงให้คล้อยตาม ใช้เทคนิค Gaslighting สำนักซากปฏิกูลเนี่ยพอเห็นเราเริ่มคล้อยตามก็จะเข้าสเต็ปอัลกุรอาน เป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าจริงๆก็จะมีการโจมตีศาสนาอื่นๆรวมถึงอ้างวิทยาศาสตร์ในกุรอานถูกต้องทั้งหมด และมีการท้าทายในอัลกุรอานว่า ไม่มีใครแต่งเลียนแบบได้ และจะพูดเรื่องมูฮัมหมัดเป็นคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จะพูดเรื่องความมหัศจรรย์ต่างๆในอัลกุรอานให้เราคล้อยตาม แต่ถ้าวิเคราะห์แบบคนมีสติปัญญา วิทยาศาสตร์ในอัลกุรอานผิดเยอะมากๆส่วนมากจะเกิดจากการเขียนที่คลุมเครือและตีความไปเอง ถ้าใช้ตรรกะแบบมุสลิมอะไรก็ตีความเข้าตัวเองได้ทั้งหมด สมมุติเฉยๆนะว่า ในอัลกุรอานเขียนว่า มนุษย์เหมือนหมา นก อูฐ แมลงสาบ เชื่อเถอะไม่ว่าจะเขียนอะไร มันก็ตีความคิดไปเองได้หมด ถ้าเจอการล่อลวงแบบนี้ แนะนำให้ถามองค์การว่าอยู่ในองค์การไหน แล้วคุณลองไปเปิดอ่านดูว่าคุณตีความแบบที่มันโฆษณาไว้ไหม เวลาอิสลามโจมตีศาสนาอื่น จะมีตรรกะที่ย้อนแย้ง ที่พอฟังทำไมพอไปอยู่ศาสนาอื่นมันผิด แต่ถ้าอยู่ในอิสลามกลับถูก เช่น มันเคยโจมตีพุทธว่า คนพุทธเชื่อว่าการที่เราเกิดเป็นมนุษย์ คือเป็นคนมีกรรม แต่กลับจำไม่ได้ว่าทำกรรมอะไรมา เป็นเรื่องที่ไร้สาระแล้วไม่ยุติธรรม แต่ถ้ามานึกดูแล้วศาสนามันก็สอนว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มา เพื่อทดสอบ แต่มนุษย์ก็จำไม่ได้ว่าถูกส่งมาทดสอบ ไม่ใช่เหรอ ทำไมแบบใส่ตรรกะเดียวกันเข้าไปอิสลามกลับไม่ผิด แต่ศาสนาอื่นผิด ถ้าวิลเลียมเชคสเปียร์ท้าคนทั้งโลก ให้ลองแต่งกลอนให้ดังเท่าพวกเขา ก็ไม่มีใครแต่งได้ ถ้าลีโอนาร์โด ดาวินซีท้าคนทั้งโลกให้วาดรูป ให้ราคาแพงกว่าเขาก็ไม่มีใครทำได้ ถ้าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ท้าคนทั้งโลก ให้คิดสมการที่ดังกว่าเขาก็ไม่มีคนทำได้ ในโลกนี้มีคนที่เก่งและยิ่งใหญ่อยู่เยอะมากๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าอัลกุรอานจะไม่มีคนแต่งตามได้ ถึงแม้ความจริงจะมีคนแต่งตามได้แต่พวกมุสไม่ยอมรับก็ตาม บีโธเฟน หูหนวก แต่แต่งเพลงที่เป็นอมตะตลอดกาล ความน่าอัศจรรย์ก็คงไม่ต่างจากมูฮัมหมัด แต่ต่างกันที่บีโธเฟนไม่ได้เคลมตัวเองว่าเจอพระเจ้า และไม่ได้บ้ากาม ไม่งั้นก็คงมีศาสนาบีโธเฟนเกิดขึ้นมา การสร้างพีระมิดซับซ้อนกว่าอัลกุรอานมากๆ แต่คนอียิปต์ไม่ได้เคลมว่าพระเจ้าสร้าง ไม่งั้นคงมีคนกราบไหว้พีระมิดมากกว่าหินดำ การมีอยู่ของอัลกุรอานไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไร ให้ลองมีสติแล้วคิดว่า พระเจ้าสร้างโลกใน6วัน แต่ใช้เวลาแต่งอัลกุรอาน 23 ปีเหรอ มูฮัมหมัดใช้เวลา 23 ปีในการมโนอัลกุรอานขึ้นมาเอง ไม่ใช่มาจากพระเจ้าแต่อย่างใด ข้อที่ 3 สร้างปมความกลัวข่มขู่ สาปแช่ง Theophobia Religious Trauma สำนักซากปฏิกูลมาถึงจุดนี้ ถ้าเราไม่ดึงสติตัวเอง และไม่มีปัญญามากพอ เราจะโดนหลอกให้รับอิสลาม พวกนั้นจะใช้คำขู่สารพัดให้เราเข้ารับเช่น ถ้าเราตายตอนนี้จะตกนรกเลยนะ ต้องรีบเลย แล้วก็จะพูดถึงเรื่องนรกทั้งวันทั้งคืน ขู่ให้เรากลัวจนเราเข้ารับในที่สุด พอเห็นเราเริ่มคล้อยตามก็จะเข้าสเต็ปอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าจริงๆ ก็จะมีการโจมตีศาสนาอื่นๆ รวมถึงอ้างวิทยาศาสตร์ในกุรอานถูกต้องทั้งหมด และมีการท้าทายในอัลกุรอานว่า ไม่มีใครแต่งเลียนแบบได้ และจะพูดเรื่องมูฮัมหมัดเป็นคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จะพูดเรื่องความมหัศจรรย์ต่างๆในอัลกุรอานให้เราคล้อยตาม ถ้าเรามีความเห็นที่ขัดแย้ง ต่อให้ความเห็นนั้น จะมีเหตุผลขนาดไหน พวกนั้นก็จะปัดตกด้วยคำว่าซาตานหรือไซตอน กำลังกระซิบหูคุณให้คุณห่างไกลจากพระเจ้า จะขู่เรื่องซาตานทั้งวันทั้งคืนจนคุณกลัว แต่ถ้าวิเคราะห์แบบคนมีสติปัญญา ถ้าคุณวิเคราะห์แบบใช้สติปัญญาจะพบว่า อัลกุรอาน มาจากการมโนของมูฮัมหมัดเอง เนื่องจากวิทยาศาสตร์ในอัลกุรอานผิดพลาดเยอะมาก มีความย้อนแย้งในคำสอน ศาสดาก็บ้ากามทำตัวไม่น่าเคารพ แถมมันก็ไม่ได้อัศจรรย์อะไร ในทางวิทยาศาสตร์ จิตรกร นักกวีหลายคน ทำผลงานได้ดีกว่ามูฮัมหมัดอยู่มาก ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งที่มุสลิมพูด เพราะมันคือสิ่งที่พวกนั้นมโนขึ้นมาเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุข โดยไม่เบียดเบียนใคร แค่นี้ก็เป็นคนดีของสังคมได้เลย ไม่จำเป็นต้องฆ่าจิ้งจก จูบหินดำ ฆ่าชาวยิว คุณก็เป็นคนดีได้ บทความจากทางบ้านนะคะ เผยแพร่โดยเพจกุหลาบศึกษาแนววิพากษ์